สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาหาจุดที่แตกต่าง นะคะ ของบอนสีสองชนิดนี้นะคะ ก็จะมี ต้นแรกนี้จะเป็นบอนสีมัจฉานุนะคะเนี่ย สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นบอนสีหยาดฝนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของแต่ละต้นก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร สำหรับบอนสีหยาดฝนนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีลักษณะที่จะเป็น ทรง ใบ เรียวปลายแหลมแบบนี้นะคะ พื้นใบเขาก็จะเป็นสีขาว แล้วก็จะมี ผ้าสีเขียวกระจาย อยู่ทั่วบริเวณใบนะคะเนี่ย แล้วก็มีช่วง ตรงสายใบนี้นะคะ เขาจะลักษณะจะเป็นสีเขียว ซึ่งจะเป็นสีเขียวไม่เข้มมากเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ อยู่ตามระหว่างสายใบเต็มแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี ขีดสีแดงนะคะ กระจายอยู่ทั่วบริเวณทั้ง พื้นใบแบบนี้นะคะเนี่ย ซึ่งมองแล้วก็ลักษณะก็จะเหมือนกับหยาดฝนที่หล่นจากท้องฟ้านะคะ ในส่วนของ บอนสีมัจฉานุนะคะ มัจฉานุพื้นเขาก็จะมีสีขาวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลักษณะของเขาก็จะเป็น ทรงเรียวปลายแหลมเหมือนกันนะคะ พื้นใบก็จะมีสีขาวแล้วก็มีผ้าสีเขียว แต่ว่าเขาจะมี สีแดง แบบนี้ด้วยนะคะเนี่ยผ้าสีแดง กระจายอยู่ทั่ว บริเวณ ทั้งใบเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีจุดสีแดงเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะจุดสีแดงของเขานะคะ จะไม่เป็นขีดยาวเหมือนกับบอนสีหยาดฝนนะคะ เขาจะเป็นลักษณะกลมนิดนึงนะคะเนี่ย ในส่วนของช่วง กระดูกนะคะ กระดูกเขาก็จะเป็นลักษณะที่จะมีสีขาว แล้วก็จะมีเส้นสีเขียวนะคะ กระจายอยู่ทั่วเหมือนกัน บริเวณสายใบก็จะมี เส้นสีเขียวนะคะ กระจายอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็ลักษณะตรงขอบใบนะคะ ขอบใบของเขาจะมีลักษณะที่จะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีผ้าสีขาวนะคะ กระจายอยู่ทั่วบริเวณขอบใบ แล้วก็ลักษณะขอบใบก็จะมี เป็นลักษณะผิวนิดหน่อยนะคะเนี่ย ในส่วนของ บอนสีหยาดฝนนะหยาดฝนเขาก็ตรงขอบใบก็จะมีลักษณะสีเขียวเหมือนกัน สีเขียวเข้มแล้วก็มีผ้าสีขาว กระจายอยู่ทั่วขอบใบแล้วก็จะมีผิวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า ตรงบริเวณขอบใบของหยาดฝนนะคะ ถ้าเกิดเทียบกันใกล้ๆแบบนี้ ของหยาดฝนนี่ เขาจะมีลักษณะที่จะมีสีเข้ม เล็กน้อยค่ะ มีน้อยกว่าบอนสีมัจฉานุนะคะเนี่ย เรามาดูในส่วนของสะดือนะ ของหยาดฝนนี่จะมีสะดือสีแดงนิดหน่อยนะคะแล้วก็บริเวณ ลักษณะมีเป็นรอยพับนะคะ แล้วก็วางหูจะกว้างนะคะ ลักษณะหูจะตั้งขึ้นเล็กน้อยนะคะเนี่ย ส่วนบอนสีมัจฉานุนะคะ มัจฉานุตรงสะดือเขาก็จะมีลักษณะที่จะเป็นสีแดง แล้วก็ ตรงหว่างหูนี้ก็จะ ลักษณะจะมีผิวเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะมีผ้าสีแดงนะคะกระจายอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ลักษณะหูเขาก็จะตั้งขึ้นแบบนี้นะคะเหมือนหูกระต่ายเลย ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะคะ ของมัจฉานุนี่ลักษณะหูเขาจะตั้ง ตรงสูงกว่าของหยาดฝนนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอามาเปรียบเทียบกันใกล้ๆแบบนี้ สำหรับมือใหม่ถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆนี่ก็ จะไม่ทราบเลยนะคะว่าบอนสีต้นไหนเป็นมัจฉานุบอนสีต้นไหนเป็นหยาดฝนนะคะเนี่ย ซึ่งเขาก็จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันที่ค่อนข้างที่จะมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ใบของต้นเล็กนะคะเนี่ย ถ้าเกิดใบของต้นเล็กนะคะ ของมัจฉานุนี่ ลักษณะของเขาก็จะคล้ายๆกับ ใบที่ ค่อนข้างที่โตเต็มที่นะคะก็คือจะมีจุดสีแดงนะคะส่วนของตรง สะดือกับปากหูก็จะมีสีแดงลักษณะหูก็จะตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ในส่วนของ หยาดฝนนะคะหยาดฝนนี่พื้นใบเขาจะเป็นลักษณะที่จะเป็นสีเขียวค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ แล้วตรง ช่วง ระหว่างหูตรงนี้นะคะเขาก็จะ ไม่ค่อยพับนะคะเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับต้นเล็กนี่ก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนอยู่เหมือนกันค่ะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของก้านของเขานะคะ อันนี้คือต้นแรกนะคะก็คือจะเป็นบอนสีหยาดฝนเนาะ ก็คือบอนสีหยาดฝนนี้นะคะลักษณะเขาก็จะมีลักษณะที่จะเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็จะมีเส้นเล็กๆสีดำแบบนี้นะคะ กระจายอยู่ทั่วบริเวณรอบก้านเลยนะคะ สำหรับอีกหนึ่งต้นนะคะก็คือเป็นบอนสีมัจฉานุนะคะ บอนสีมัจฉานุเขาก็จะลักษณะจะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี สีดำ ปนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่รู้สึกว่าจะมีเขาจะมีทั้งสะพานหน้าแล้วก็สะพานหลังนะคะเนี่ย แต่ถ้าเกิดเรามามองดูว่าเปรียบเทียบแค่ สี ก้านของเขานะคะมันก็ จะดูค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเกิดเราเจาะลึกลงไปดูตรงที่เขามีตรงสะพานหน้าสะพานหลังนี่ก็สามารถอาจจะแยก ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับ ตรงก้านที่ เพิ่งแทงออกมาใหม่นะคะ ของบอนสีหยาดฝนนี้เขาก็จะมีลักษณะที่จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ในส่วนของ บอนสีมัจฉานุนะคะ เขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้ แต่ว่า จะมี ส่วนน้อยนะสำหรับก้านอีกถึง ก็จะมีส่วนน้อยที่จะเป็นลักษณะที่จะเป็นสีชมพูอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเส้นสีดำกระจายอยู่รอบบริเวณก้านแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เพิ่งแทงออกมาใหม่นะคะเนี่ย เขาก็จะเป็นลักษณะที่จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเคค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้รับชมคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถพอที่จะแยกออกได้ไหมคะว่า ต้นไหนเป็นบอนสีมัจฉานุนะคะ แล้วก็ต้นไหนเป็นบอนสี หยาดฝนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีตรงจุดไหน ที่ไม่ได้กล่าวถึงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสวนทศกัณฐ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ